แชร์ซินแสให้เพื่อนผูกดวงสำเร็จได้อะไร ระบบซินแสอยากให้ทุกคนมีชีวิตดี พร้อมมีรายได้ เพียงแค่คุณแชร์ซินแสให้เพื่อน คุณจะได้รับทั้งการใช้งานระบบซินแสฟรี และเงินจากการแชร์ แชร์หนึ่งได้ถึง 2 อย่างไปเลย การแชร์แบบได้รับโบนัสวันเพิ่มฟรีสูงสุด คือการใช้งานซินแสฟรีถึง 30 วัน โดยเมื่อคุณแชร์ให้เพื่อนคนที่ 1 ของเดือน รับวันใช้งานเพิ่มไปเลย 2 วัน แชร์ให้เพื่อนคนที่ 2 ของเดือน รับวันใช้งานเพิ่มไปเลย 3 วัน แชร์ให้เพื่อนคนที่ 3 ของเดือน รับวันใช้งานเพิ่มไปเลย 5 วัน แชร์จนครบเพื่อนคนที่ 10 ของเดือน รับวันเพิ่มไปเลย 20 วัน ง่ายๆ เท่านี้เพียงแค่คุณแชร์เพื่อนครบ 10 คน ก็จะได้รับวันใช้งานฟรีไปเลย 30 วัน โดยระบบจะเริ่มให้คุณสะสมวันเพิ่มใหม่ทุกต้นเดือน นอกจากคุณจะได้วันใช้งานฟรีแล้ว คุณยังจะได้เงินอีกด้วย จากการแชร์แบบโบนัส แลกคะแนนเป็นเงินสด เมื่อคุณแชร์เพื่อนหนึ่งคน คุณจะได้รับ 5 คะแนนทันที ทุกครั้งที่เพื่อนลงทะเบียนสำเร็จ และเมื่อแชร์สะสมครบ 100 คน ซึ่งเท่ากับ 500 คะแนน คุณสามารถนำมาแลกเป็นเงินสดได้ทันที 500 บาท การแลกเป็นเงินสด คุณต้องมียอดการแชร์ ขั้นต่ำครบ 100 คนเท่านั้น ถึงจะสามารถแลกได้ แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีโบนัสตีไข่แตกที่คุณจะได้รับเพิ่ม 50 คะแนน เป็นเงิน 50 บาท จากการแชร์เพื่อนคนแรกได้สำเร็จ ซึ่งได้ครั้งเดียวเท่านั้นนำโบนัสตีไข่แตกที่ได้มารวมกัน แลกเป็นเงินได้เมื่อครบ 100 คน ชีวิตดีเพราะมีรายได้ไปกับซินแสบาร์โค้ดชีวิต ใช้ได้สติ แชร์ได้สตางค์